Vad heter den hjärta?
Heter inte något speciellt. Det heter.
Vad är det som du blandar i?
Den ja, tzatziki kan man säga.
อันนี้คือซัสกิซอสนะคะ ที่มีมายองเนสแล้วก็ใบสะระแหน่แล้วก็มีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ ลุงทำเองค่ะผสมนิดหน่อยนั่นแหละ
Ja, ja, ja.
หิวค่ะพ่อบ้านเพิ่งกลับมาจากทำงาน เคบับมังสวิรัติเด้อจ้าแล้วก็เป็นมันฝรั่งอบฟังหันนี่แล้วก็ซอสซาสกิกับพริกหยวก อบในเครื่องลูฟิเทอร์เด้อจ้าเด้ออบในเครื่องแล้วก็โรยผงส้มๆนิดนึง แล้วก็หอมสด โอเคค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ